ครับสวัสดีครับขอบคุณครับหน่วยกาฬสินธุ์สวัสดีคนไทย ที่ทำงานต่างแดน เพื่อนบ้านลาว เขมร กัมพูชานี่ครับแล้วก็ พม่า เวียดนามจีนนะครับพอกันกับหน่วยกาฬสินธุ์มื้อนี้ผมได้ต้มมาม่ากับลูกชิ้นครับผมบอกเลยกันครับผม ก่อนละก่อนละก่อนนี่ก็
จ้างประมาณสองหมื่นก็มา
กิน ผัดเส้น ไป ครับแล้วมื้อนี้ผมก็เลิกงานมาครับผม เอาว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับฝาก ด้วยนะครับมากันครับสวัสดีครับครับไม่ได้ครับจริงครับ
ไม่เคยไม่เคยนี่ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติตรงที่น้องหญิง
เป็นลูกชิ้น ต้มไข่ ต้มมาม่าใส่ไข่ลูกชิ้นพร้อมครับ
ใช่ใช่ ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติแต่ว่าน้องหญิง
มีผัก พร้อมครับ
อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองดังนะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะบอกว่าทำไมถึงเขาไป
ร้อนๆนะครับนี่
แค่พูดเฉยๆน้องเจก็น่าจะเข้าใจว่าแบบเออ ไม่เป็นไร พี่กินเนี่ยอะไรแก้ว
ม่วน วางเลย พี่น้อง วันกี่ทีครับ ร้อนๆ วันวันอื่นเลยพี่น้อง <laughs> นั่งบ่บ่ทางใจครับ
อย่าเล่นกับ
ผมขออนุญาตเด้อ
อย่าเล่นอย่าเล่นกับพี่พล
เออปวดขา ปวดขาครับ
จริงๆอ่ะพี่หนุ่มอย่างที่บอกคนไทยพี่หนุ่มจะโพสต์ในเพจมาตลอดว่าคนไทยไม่ชอบเรื่องมือที่สามแล้วก็การแย่งแฟนยิ่งเฉพาะคนอยากจะพูดว่าน้องเขาดังเนาะยิ่งเฉพาะคนที่อยู่ในแสงหรือคนในวงการบันเทิงอะยิ่งเป็นที่แบบ น่าสนใจ
อืม
แล้วคราวนี้ยิ่งการยิ่งต้องพิสูจน์อีกว่าคุณนั่นมีหรือจริงน้องเพียพูดอินนี่ไงสนใจเข้าไปใหญ่
แซ่บครับ
เออนั่นแหละมันก็เป็นเรื่องปกติที่คนเนี่ยแบบให้ความสนใจเยอะขนาดนี้
สั่งข้าวพร้อมครับพี่น้อง
โอ้ก็ตามที่เรารู้กันแล้วเนาะจากโรสของเราเนี่ยเนาะเขาก็ออกมาโพสต์ทั้งหมดเอ่ออะไรนะนักร้องนางเอกเดอะไวท์ได้พาได้ไปปาร์ตี้ที่คอนโดของผู้ชายซึ่งเป็นปาร์ตี้คริสต์มาสไปนั่นแหละไปกับคูเปอร์เยอะๆนะ
อืม อืม
ไปกับคูเปอร์เยอะๆไม่พอแล้วของนางโรสอะของนางโรสอะของ
แซ่บ
เขาก็มีการบอกว่ามีการเยเย่มารุโกะกันพอมันมีการเยเย่มารุโกะปุ๊บ
เดี๋ยว
แล้วหนูเนี่ยหนูบอกว่าคนไทยสาระเสื้อไม่แพ้ชาติใดในโลกก็คือพอในนั้นปุ๊บเขาก็ไปแท็กแท็กเบียร์หนึ่งไว้ก็เลยและชี้เป้าเลยว่าต้องเป็นเบียร์หนึ่งไว้เพราะเขาไปจับจุดไปว่าเอ๊ะวันคริสต์มาสเบียร์ไปเที่ยวไหนบ้างนะนู่นนี่นั่นบ้างนะอ่ะแต่คราวนี้พอถึงเวลาปุ๊บ เบียร์หนึ่งไว้ก็ออกมาแก้ว่าไม่ใช่หนูนะคะหนูไม่ได้ทำคือไม่ได้บอกไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ใช่หนูที่จะไปอะไรกับใครแต่หนูหนูยอมหนูบอกว่าหนูไม่เคยไปเย่ๆกับคนอื่น ไม่ได้เป็นตามข่าวแค่นั้นเองคนก็เลยแบบคือเขาเลยแบบทัวร์ก็กลับไปหาแอนนี่อีกก็เหมือนประมาณแบบทำไมคุณมาให้ข่าวคุณทำไมคุณมาพูดขนาดนั้นเพราะว่าเขาขนาดนั้นมาแบบใส่ร้ายเบียร์ขนาดนั้น นั่นแหละแอนนี่ก็เลยรู้สึกแบบเอ๊ะทัวร์มาลงฉันแล้วนะทั้งที่แบบว่าคนทำไมยังเข้าข้างคนที่แบบว่ามายุ่งกับแฟน
อืม
แอนนี่ก็เลยลงไปอีกลงไปเหมือนประมาณแบบว่าเอาทักแชทหา
มาม่าสามสองห่อ สองห่อสามห่อ แบ่ง เพิ่มกันสองห่อ
คือน้องเบียร์คะอ่าพี่ตอบได้ไหม ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเบียร์เบียร์ผิดหรือไม่ผิดหรือว่าใครให้ข่าวผิดหรือไม่ใช่แต่การที่หนูแบบมีใจให้กับคนมีเจ้าของอันนี้แหละที่เขาผิดเขาก็ขอผิด
พอนอนหลับครับ
เออหนูจะมามั่นมั่นมั่นหน้ามั่นโหนกว่าแบบว่าหนูโสดจะอะไรกับใครก็ได้แต่หนูต้องรักมีคนมีเจ้าของทั้งหมด ใช่เป็นประเด็นที่สังคมเขารักเบียร์มาก พี่หนุ่ม เอาณปัจจุบันคนตรงนี้เลยนะคะหรือว่าทั้งประเทศอะ ถ้าเรามีแฟนแค่แฟนมันแบบพี่เบียร์หนูขออนุญาตนะคะถ้ามันแบบมือเกี่ยวกับแฟนเราสองคนต่อหน้าคนอื่นไม่เป็นไรหรอกค่ะแต่ถ้าอยู่กันสองคนแล้วถ้านั้นดูของตัวนั้นดูของผู้หญิงนั้นนะคะ ไม่โอเคหนูคิดว่าไม่ใช่หนูเฉพาะไม่ใช่เฉพาะหนูคนเดียวเพราะหนูไม่มีผัวแต่เข้าใจว่าคนอื่นทั่วประเทศที่ต้องคิดเหมือนหนู อืมมาอยู่กันสองคนที่อยู่กันแบบปาร์ตี้แล้วคุณจะแบบเอาเป็นเพื่อนไม่ติด
อืม
ไม่ติด ใช่แล้วผู้หญิงเมียแฟนกำลังนอนอยู่แล้วคุณมาปลุกคือถ้าเมียไม่ออกถ้าแฟนไม่ออกมาการที่แบบจูบกันก็คือแบบอารมณ์ความอารมณ์ความมุ่งความลื่นความอารมณ์ณตอนนั้นหนูคิดว่ามันอาจจะเกินเลยก็ได้
หลับครับ
ทำให้ผู้หญิงมันลงผู้หญิงอ่ะเขามีเซนส์
อืม อืมครับ อืม อยากครับพี่น้อง ถ้าผมบ่สบายผมนะ กินน้ำก่อน อืม ใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมบอมนะครับ หน่วยกาฬสินธุ์ นอนหลับกันเลยครับคนเลยครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ